แล้วยังไงต่อครับ
ครับ พนักงานที่แจ้งนะครับ
ครับ พนักงานที่แจ้งชื่ออะไรครับ
เขียนคำว่า ครับ พงศธร ทองอินทร์ครับ
พงศธร ทองอินทร์
ใช่ครับ
ทองอินทร์ ครับ แล้วไปแจ้งความได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวทางเราจะติดต่อประสานงานไปยัง สภ.พิษณุโลกให้นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยข้อมูลส่วนตัวของคุณน่ะไปรั่วไหลอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
เอ้ย ผมไม่เคยไปพิษณุโลกเลยอะครับ
ไว้ก่อนครับ
ผมไม่เคยไปจังหวัดพิษณุโลกเลยครับ
ก็เดี๋ยวทางเราให้คุณแจ้งความทางโทรศัพท์เนี่ยแหละครับ
อ๋อ แจ้งความทางโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับ แจ้งความยังไงครับ ถ้าแจ้งความทางโทรศัพท์อะ
เดี๋ยวคุณจดข้อมูลส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ครับ ได้
แจ้งรายละเอียดอีกที
อ๋อ ได้ครับ ได้
ครับผม
ครับ
คุณเขียนถึงไหนแล้วครับ
อ๋อ เขียนถึงพงศธร ทองอินทร์อยู่ครับ
ครับผม เขียนเลขหลังชื่อผมนะครับ 830055
830055
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม เขียนบรรทัดต่อไปนะครับ เขียนว่าหมายเลขเอกสารครับ
หมายเลขเอกสารนะครับ
ครับ
ครับ เสร็จแล้วครับ
ลอลิง กอไก่ 7168
ลอลิง กอไก่ 1678
7168 ครับ
อ๋อ 7168
ครับ แล้วก็ทับ 2565 ครับ
อะไรนะครับ 2965
2565 ครับ
อ๋อ 2565 ครับผม ครับ จดเสร็จแล้วครับ
คุณเขียนบรรทัดต่อไปนะครับ เขียนคำว่าหมายเลขบัตรเครดิตนะครับ
ครับ หมายเลข ATM
ครับ บัตรเครดิตครับ อันนี้มันเป็นบัตรเครดิต
อ๋อ เป็นบัตรเครดิต
ไม่ใช่บัตร ATM นะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับ
ครับ
คุณเขียนหมายเลขบัตรเครดิตแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
4417
4417
ครับ
ครับ
6258 ครับ
6258 อ๋อ ได้ครับ
แล้วก็ 7088 ครับ
อ๋อ 7088
7058นะครับ
ครับ
5872
อ๋อ ได้ครับ ได้
เขียนบรรทัดต่อไปเขียนว่าวันที่เปิดใช้งานนะครับ
วันที่เปิดใช้งานนะครับ
ครับ 9 กันยายน 2565
9 กย 65 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ อ๋อ
ต่อไปนะครับ เขียนสถานที่เปิดใช้งานนะครับ
ครับ
เซ็นทรัลพิษณุโลก
เซ็นทรัลพิษณุโลกนี่อยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ตรงอำเภอเมืองครับ อยู่ตรงไอ้นี่เลยครับ
ตรงไหนครับ
เส้นหลักเลยครับ เส้นหลักขึ้นไปไอ้นี่นะครับ เส้นหลักขึ้นไปทางเชียงใหม่เลยครับ เซ็นทรัลนะครับ
ไปเชียงใหม่ เออ ผมยังไม่
คือถ้าเราไปเชียงใหม่ เราก็ต้องผ่านเซ็นทรัลพิษณุโลกก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ต้องไปทางเชียงใหม่ใช่ไหมครับ แล้วที่เซ็นทรัลมันมีสถานีตำรวจอะไรอยู่ไหมครับ
แถวนั้นน่ะมีอยู่ครับ อยู่ตรงอำเภอเมืองครับ
ตรงอำเภอเมือง ตรงวัดหัวรอ
ครับผม
หัวรอมันอยู่ตรงไหนอะครับ
ไม่ครับ คือตำบลครับ ตำบลหัวรอ
อ๋อ เป็นตำบลใช่ไหมครับ ผมนึกว่าเป็นวัด
ใช่ ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่
ผม ไม่ใช่ ผมก็ไม่ใช่คนในพื้นที่หรอกครับ ก็คือผมโทรมาจากธนาคารที่กรุงเทพด้วยแหละ ตอนนี้ส่วนตัวผมมาอยู่ที่กรุงเทพ และมีการยื่นเรื่องมาจากจังหวัดพิษณุโลกครับ
อ๋อ
เป็นธนาคารที่อยู่ในเซ็นทรัลครับ
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ ธนาคารนี้อยู่ในเซ็นทรัล
อ๋อ ธนาคารนี้อยู่ในเซ็นทรัล
คือคุณจดถึงไหนแล้วครับ
อ๋อ ผมจดมาถึงวันที่เปิดบัตรแล้วครับ
อ๋อ เขียนสถานที่เปิดใช้งานนะครับ เซ็นทรัลพิษณุโลกครับ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือเขียนยอดค้างชำระทั้งหมด
ค้างเท่าไหร่ครับ
57,720 บาทครับ
อ๋อ 57,720 บาท เอ๊ะ
ใช่ครับ
ทำไมค้างเยอะจังครับ
นี่เขาได้ไปรูดกดใช้นี่ครับ แบบว่าซื้อพวกของใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีเสื้อผ้ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วสามารถตรวจสอบได้ไหมครับว่าเขาไปรูดที่ไหนบ้าง
ผมรู้แค่ว่ารูดที่เซ็นทรัลนะครับ
อ๋อ รูดที่เซ็นทรัล
เดี๋ยว คือ ใช่ครับ รูดที่เซ็นทรัลพิษณุโลกครับ ที่ผมทราบแค่นี้นะครับ
อ๋อ
คือทางเราไม่สามารถตรวจสอบเพิ่มได้อีกนะครับ ก็คือ
แล้ว
แค่รู้ยอดค้างชำระแล้ว
แล้วตำรวจ
ที่เปิดใช้งานก็ครับผม
เออ
สถาพร ไปล้างถ้วย
เฮ้ย <laughs> แฟนผมเรียกไปล้างถ้วยแล้ว เดี๋ยวผมไปล้างถ้วยก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
ครับ
เร็ว
บอกแฟนคุณเดี๋ยวค่อยก็ได้ครับให้คุณแจ้งความก่อนนะครับ
อ๋อต้องแจ้งความก่อนใช่ไหมครับ
ครับบอกแฟนคุณว่าเดี๋ยวค่อยล้างครับถ้วยเพราะว่าเรื่องแจ้งความสำคัญกว่านะครับ
อ๋อต้อง อ๋อแจ้งความยังไงครับ
ให้แฟนคุณล้างไปก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อประสานงานไปให้นะครับก็คือคุณสถาพรเนี่ยก็คือ เอาข้อมูลตรงที่ผมให้คุณจดแจ้งกับคุณตำรวจไปได้เลย
ครับ
ครับไม่ทราบว่าคุณขอเวลาแฟนคุณภรรยาคุณสัก5 ถึง 10 นาทีนะครับบอกเขาว่าเดี๋ยวจะไปล้างนะครับถ้วยเนี่ย
อ๋อได้ครับได้
ครับบอกว่าถ้วยมันก็อยู่ในอ่างนะครับก็คือมันล้างตอนไหนก็ได้ครับ
อ๋อแจ้งความก่อนนะครับโอเคครับโอเค
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ ข้อมูลส่วนตัวของคุณรั่วไหลครับก็คือทางเราอยากให้คุณแจ้งความก่อนครับ
อ๋อ ได้ครับได้ได้ได้
นะครับ ครับ คุณคุยกับภรรยาได้เลยครับว่าเดี๋ยวค่อยล้างถ้วยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเออเออเดี๋ยวค่อยไปล้างเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ทำอะไรอยู่อ่ะคุณมาทำอะไรอ่ะ
โอเคครับ
เอ้าคุยโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่สห
ให้ผมคุย
อะไรนะสหกรณ์หรือกสิกรนะ
เดี๋ยวผมคุยกับ กสิกรไทยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นแหละ
เออ เอาเดี๋ยวจะโดนบ่นแล้วเนี่ยไม่ไหวเลย
คุณ ให้ผมคุยให้เลยครับ
นอได้
บอกเขาว่า ครับ
ถ้ากลับมายังไม่
เอ้า
ผมคุณพร้อมที่จะติด
ล้างนะ
ครับผม
ถ้ากลับมายังไม่ล้างนะเดี๋ยวโดน
อันนี้คุณสถาปครับผม
ครับผม
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คุณแจ้งความเป็นอยู่ใช่ไหมครับก็คืออย่างนี้ครับข้อมูลส่วนที่ผมให้คุณได้จดไปนะครับให้คุณแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะครับต้องการแจ้งความเนื่องจากข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลนะครับต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งตรวจสอบและออกไปแจ้งความส่งกลับมายังธนาคารนะครับเพื่ออายัดบัตรเครดิตใบดังกล่าวและยกเลิกยอดค้างชำระนะครับที่อยู่ภายใต้ชื่อคุณนะครับ
ครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับรบกวนถือสายรอสักครู่นะครับจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่รับสายนะครับ
ครับ
ครับ การใช้เวลาแจ้งความนะครับใช้เวลา5 ถึง 10 นาทีนะครับ
อ๋อครับ
ก็คือ คุณก็บอกคุณภรรยาคุณไว้ก่อนว่า เรื่องตรงนี้มันสำคัญนะครับ
ศูนย์บริการ ประชาชน191 ตลอดสายการตรวจ
สวัสดีครับ สายด่วนแจ้งเหตุผ่านทางออนไลน์ สภ.เมืองพิษณุโลกครับ มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเจ้าที่ช่วยเหลือครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่องครับ ขออีกรอบ เฮ้ย ผมฟังคุณไม่รู้เรื่อง คุณ มันตะกุกตะกักอะครับ สัญญาณไม่ดีหรือเปล่าครับ
อ๋อ เจ้าที่เนี่ยก็คืออยู่ สภ.เมืองพิษณุโลกนะครับ มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเจ้าที่ช่วยเหลือครับ
อ๋อ เป็นตำแหน่งอะไรครับ
ที่คุณติดต่อมาเนี่ยจะมาถามเกี่ยวกับอะไร แจ้งความหรือไงครับ
อ๋อ ยังครับ ต้องถามก่อนครับ เผื่อเป็นสิบเวร เป็นร้อยเวรอย่างเงี้ยครับ กลัวครับ สมัยนี้มันอันตราย
ร้อยเวรครับ
อ๋อ เป็นร้อยเวรใช่ไหมครับ
ร้อยเวรนะครับ ร้อยตำรวจเอกสอนศักดิ์ ม่วงเฟื่องครับ
อะไรนะครับ ร้อยตำรวจเอกอะไรนะครับ
สอนศักดิ์ ม่วงเฟื่องครับ
สอนศักดิ์
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไร
อ๋อ มีคนแอบอ้างชื่อผมไปทำบัตรกสิกรครับ
มีคนแอบอ้างชื่อทำบัตรกสิกรที่ไหน ใครแจ้งไป
อ๋อ มีธนาคารแจ้งมาครับ
มีธนาคารแจ้งไป แจ้งไปวันไหน
แจ้งมาเมื่อกี้เนี่ยครับ ผมก็ตกใจอยู่ครับ เพราะว่ากำลังหักข้าวโพดกันอยู่เลย
หักข้าวโพด
ใช่ครับ อยู่ในไร่เนี่ย ผมเพิ่งมาหลบมานั่งพักนะครับ
เอ้า แล้วหน่วยงานนั้นก็คือเขาได้แจ้งอะไรมาบ้าง
อ๋อ เขาแจ้งบอกว่าคุณอะไรนะ พงศธร ทองอินนะครับ บอกว่าหมายเลขเอกสาร
พงศธร ทองอิน
ครับ
พงศธร ทองอินเนี่ยคือชื่อใคร
ชื่อเจ้าหน้าที่ธนาคารอะไรนะ สหกรณ์หรือกสิกรอะไรกรๆ นี่แหละครับ จำไม่ได้อะ
เขาเขียนมาไหม
อ๋อ ไม่ได้บันทึกครับ พอดีโทรศัพท์มันรุ่นเก่าอะครับ ผมก็ลืมคิดไป
ทำไมเราไม่แจ้งความจากบ้านครับ เบื้องต้นเนี่ย เราติดต่อเข้ามาเนี่ย 191 นะ
ครับ
เป็นเหตุด่วนเหตุร้ายฉุกเฉิน แจ้งความผ่านทางออนไลน์
ได้ ได้
สภ.เมืองพิษณุโลกนะครับ
ได้ ได้ครับ ได้ เดี๋ยวผมจะ
ทำไมเราไม่แจ้งความจากบ้านครับเบื้องต้นเนี่ย
อ๋อ ก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาจะติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้นี่ครับ
เพราะว่าในเนี้ยก็คือเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ย อยู่ในพื้นที่ไหม เขาแจ้งอยู่สาขาไหน
อ๋อ ผมอยู่ตะพานหินครับ
เขาแจ้งอยู่ที่สาขาไหน
สาขาอะไรนะ เซ็นทรัลครับ เซ็นทรัลพิษณุโลกครับ
เซ็นทรัลพิษณุโลก เขาแจ้งแล้วระบุว่าไงบ้าง
เขาบอกว่ามี
ขอให้ชัดเจน เจ้าที่ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบให้ครับ
อ๋อเขาบอกว่ามีคนแอบอ้างเอาชื่อผมไปทำบัตรอะไรเครดิตอะไรนี่แหละครับ แล้วก็รูดเงินไป 50,000 กว่าบาทเนี่ย เงิน 50,000 ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลย
มัน ในเรื่องมีกรณีเร่งด่วนไหมหรือไงให้เจ้าที่ช่วยเหลือด้านไหน
เดี๋ยวผมขอปรึกษาเพื่อนก่อนครับ ขอกลับบ้านก่อนครับ ตอนนี้ยังตกใจอยู่ ทำอะไรไม่ถูกครับ
แล้วเบอร์โทรคุณเบอร์โทรอะไร ขอทราบเบอร์โทรด้วยครับ
ก็เบอร์นี้แหละครับ เบอร์ที่โทรมานี่แหละครับ
เจ้าที่ไม่เห็นครับ ไม่เห็นเบอร์โทรคุณนะ เบอร์โทรคุณเบอร์โทรอะไร
อ๋อ ผมจะบอกว่าไงดีอะ
ขอทราบเบอร์โทรด้วยครับ
อ๋อ 082 ครับ
082 ครับ
387 ครับ
387
5300 ครับ
5340 นะ เป็นเบอร์โทรที่ติดต่อหาคุณได้ตลอดถูกต้องไหม
เป็นบางครั้งครับ เพราะว่าที่ไร่มันบางทีมันไม่มีสัญญาณนะครับ
ที่ไร่ไม่มีสัญญาณ เราอยู่จังหวัดพิจิตร
ใช่ครับ ใช่ อยู่ติดกับเพชรบูรณ์เลยครับ
เราเป็นคนสัญชาติอะไร
มาทำงาน
เราเป็นคนสัญชาติอะไรครับ
อ๋อ ผมสัญชาติลาวครับ
สัญชาติลาวเชื้อชาติครับ
เชื้อชาติลาวครับ เป็นลาวสูงครับ
เชื้อชาติลาวศาสนาครับ
อ๋อ ไม่มีศาสนาครับ เพราะว่าที่บ้านนับถือผีครับ
นับถือผี
ใช่ครับ
ผีอะไรครับ
นับถือผีบรรพบุรุษนะครับ
นับถือผีบรรพบุรุษภาคเหนือเหรอครับ หรือผีโป่งผีอะไรผีปอบ
ผีบรรพบุรุษก็คือผีปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วอะครับ
วาง
ผีปู่ย่าตายายนะ
ครับ
เราไม่ได้นับถือผีโป่งใช่ไหม
ผีโป่งคืออะไรครับ
ผีโป่งก็คือที่ออกมาจากข้าวโพดนะครับ
อ๋อ ไม่รู้จักครับ
ตอนนี้เรากำลังไหว้ผีโป่งอยู่เปล่าหรือไง
อืมน่าจะใช่ครับ
เราไม่มีศาสนาเนาะเรานับถือผี
ครับ ใช่ครับนับถือผีเพราะที่บ้านก็เลี้ยงผีครับ
สัญชาติลาวสัญชาติลาวเนาะ
ครับพูดภาษาลาวได้นะครับ จะถ้าคุยเป็นภาษาลาวกับผม
พูดภาษาลาวได้พูดภาษาลาวได้ด้วย
ใช่ก็คนลาวก็พูดลาวได้ครับ
แล้วเราเข้าสู่เมืองไทยเนี่ยเราเข้าสู่เมืองไทยเรามีพาสปอร์ตไหม
อ๋อก็จะบอกว่าไงดีอะก็มาในนามนักท่องเที่ยวแล้วก็หนีอะครับ ข้ามมาแถว
หนีอะไรครับหนีอะไรหนีผี
หนีตำรวจครับ
อ๋อชื่อหนีผีนะ พอเรานับถือผีถูกต้องไหม
ครับ
แล้วนี้ไงต่อครับเราไหว้ผีทุกวันไหมหรือไง
ไหว้ทุกวันเลยครับก่อนนอนก็ไหว้ครับกลัวกลัวผีหลอก
โอ้ ทุกวันเลยเป็นผีอะไรครับส่วนมาก
ผีปู่ย่านี่แหละครับ กลางคืนเขาชอบตำหมากมาหลอกครับ
ผีปู่ย่าเนาะเราไม่ อะไรนะ
กลางคืนเขาชอบตำหมากนะครับรู้จักเสี้ยนหมากที่เขาตำไหมครับ
ตำหมาก
ใช่
หมกมุ่นนะตำหมากนะคุณหมกมุ่นเหรอ
เออ เออตำหมากดังก๊อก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 อย่างเงี้ยครับมันรบกวนนะครับก็เลยกลัว
อ๋อเจ้าตำหมากหมกมุ่น แล้วไงต่อครับ
อ๋อไม่ไงแล้วครับ ผม
ที่ว่าตำหมากหมกมุ่นนะ
มันหมกมุ่นยังไงครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม เอาก็ตำหมากนำคุณหมกมุ่นอ่ะ
เอ้าเหรอ เอ๊ะ จักเลย
ไม่ใช่เหรอ
บ่แม่น บ่แม่น
นะ อ๋อ บ่แม่นเนาะ ตำหมาก คิดว่าตำหมากหมกมุ่น แล้วไหว้ผี ไหว้ผีอะไรส่วนมาก
ผีปู่ย่าตายายนี่แหละครับ
ไม่มีผีฟ้าเหรอ
ผีฟ้า ผีแถนครับ มีครับ มี
ผีเนาะ ผีฟ้า ผีโป่งอะไรเงี้ยนะ
ผีโป่งไม่เคยรู้จักเลย
โป่ง โป่งปุ้ยอะ โป่งปุ้ยอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่รู้
ปุ้ยอะ ปลากระป๋องอะ
บ่รู้จักเลยครับ บ่รู้จักเลย
อ๋อ ปุ้ยปลากระป๋องไม่รู้จัก
อ๋อ
ไม่รู้จักเนาะ
อ๋อ
ผีโป่ง ปุ้มปุ้ย ปลากระป๋องอะไรเงี้ย
อ๋อ
เนาะ เออ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ที่เราติดต่อมาก็คือแจ้งความเรื่องนี้
ครับ ครับ
เรื่องไหว้ผี
ครับ
สัญชาติลาว เชื้อชาติลาวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้ผีต่อนะ
ครับ ได้ครับ ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ